สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนฟักทองครับสวยงามมากเลยทีเดียวครับอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ออกผลเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผลมีขนาดที่สวยงามทีเดียวนะครับดกด้วยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนางสาววาสนาดิษฐ์ปัญญาค่ะ ชื่อเล่นชื่อผึ้งค่ะ
อ่าน้องผึ้งอ่านะครับน้องผึ้งครับ ตรงนี้นะครับสวนฟักทองพันธุ์อะไรครับผม
ทองอำไพค่ะ
ทองอำไพนะครับลักษณะของทองอำไพมันจะดำๆใช่ไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
อ่าสีเข้มๆเนาะ
ผล ใช่ค่ะ
อ่าทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบไร่ค่ะ
สิบไร่นะครับสิบไร่แล้วตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ค่ะ พรหมณีค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
อ่านครนายกนะครับสิบไร่ที่เราเห็นนี่เป็นสวนฟักทองของน้องผึ้งของเรานะครับ ตอนนี้ฟักทองอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หนึ่งเดือนกับสิบแปดวันค่ะ
หนึ่งเดือนอีกสิบแปดวัน
ค่ะ
นะครับอีกกี่วันเก็บผลผลิตครับ
ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
อีกหนึ่งเดือน
ค่ะ
อ๋อแสดงว่ายังต้องใหญ่ได้อีก
ใหญ่ได้อีกค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ลูกฟักทองเราได้ได้เอาไปลองชั่งดูไหม
ลองแล้วค่ะ
มัน
เฉลี่ยแล้วผลประมาณ สามถึงห้า โลค่ะ ตอนนี้
สามถึงห้าโล
ค่ะ
นะครับก็แสดงว่ามันยังต้องไปได้อีกเพราะอีกต้องเดือนหนึ่งเนาะ
ไปได้อีกค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อ่านะครับฟักทองมันหกสิบกว่าวันเนาะกว่าจะได้เก็บผลผลิต
ค่ะ
ปีนี้มีการดูแลอะไรยังไงครับ
ก็ใช้โฟร์ทีฉีดทุกๆอาทิตย์ค่ะอาจารย์ แล้วก็ใช้แบ็คด้วย แล้วก็ไบโอเลส
อ่า อ่าเลสด้วย
แล้วก็ค่ะ แล้วถ้าเกิดมีแมลงรบกวนก็ใช้ตัวบูบ้างนิดหน่อยค่ะ
อ๋อก็คือใช้ทั้งสามสีเลย
ใช่ค่ะ
มีเลสมีแบ็กมีบูก็ขึ้นอยู่กับช่วงที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ที่แน่เอา โฟร์ทรี มาฉีดเป็นหลักทุกๆเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าการที่เราเอาผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี กับฮอร์โมนต่างๆมาใช้เนี่ยคิดว่าถูกหรือแพงครับ
ถูกค่ะอาจารย์
ถูก
ค่ะ
นะครับ
ลดเคมีได้เยอะเลยค่ะ
โอ้ลดต้นทุนด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วผลลัพธ์จากการฉีดแต่ละครั้งเป็นยังไงครับ
ก็ใบเขียวใบหนา ใบตั้ง แล้วก็ถ่อยอดยาวค่ะ แล้วก็น้ำหนักของลูกดีค่ะ
อืม
น้ำหนักดี ลูกแน่น
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ฟักทองส่วนเนี้ยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกป่ะที่เราปลูก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อนี่ถือว่าลองของเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆเลย
จะลองว่า โฟร์ทรี มันดียังไงค่ะอาจารย์
นี่นี่
<laughs> ผลตอบรับโอเคเลยค่ะอาจารย์สุดยอด
เออ อ่าให้คะแนนนิดนึงครับให้คะแนนหน่อยครับว่า โฟร์ทรี กับฮอร์โมนที่เอามาใช้ในส่วนของฟักทองเนี่ยให้คะแนนสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ถ้าร้อยก็ให้เต็มร้อยไปเลยค่ะอาจารย์
นี่ให้เต็มร้อยไปเลยนะเชื่อมั่นเนาะ
ค่ะ เชื่อมั่นค่ะ
โอเคดังนั้นเกษตรกรที่ปลูกฟักทองอยู่ถ้าเห็นเราเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
สอบถามได้เลยว่าเอ้ยเอามาใช้กับฟักทองต้องใช้อะไรบ้างแล้วใช้แล้วมันดียังไงใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำเพื่อนไปด้วยเนาะ
ค่ะ
นะแล้วที่สำคัญของเราปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ ดีต่อสุขภาพ
อ่า อ่าแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อค่ะ
ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณสำหรับน้องผึ้งมากๆครับเปิดสวนฟักทองนะครับในส่วนของฟักทองพันธุ์อะไรนะ
ค่ะ ทองอำไพค่ะ
ทองอำไพให้พวกเราได้เยี่ยมชมครับแล้วก็เอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตแบบนี้ไปตลอดแล้วก็เก็บผลผลิตได้เงินมากๆครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ